สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด กัดไม่ปล่อย โจ้ ยุทธพงศ์จ่อยื่นทูตจีน สอบกองทัพเรือ แอบอ้างสีจิ้นผิง ทำ จี ทู จี ซื้อเรือดำน้ำ ยุทธพงศ์เปิดตัวละครใหม่ เผยความสัมพันธ์ของบริษัทตัวแทนซื้อเรือดำน้ำไทย กับบิ๊กป้อม พร้อมเตรียมรูปกองทัพเรือแอบอ้างประธานาธิบดีจีน ยื่นทูตจีนในไทยให้ดำเนินการตรวจสอบ ยันไม่มีการกดขี่ในพรรคเพื่อไทย ย้ำทุกวันนี้อยู่กันมีความสุข ขอศรัณย์วุฒิจากกันด้วยดี รีบหาพรรคสังกัด อย่าเพิ่งห่วงเรื่องพรรคเพื่อไทยที่พรรคเพื่อไทย นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคาม และรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แถลงถึงผลจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่ผ่านมา ว่าจากการอภิปรายเรือดำน้ำจำนวนสามลำ ซึ่งลำแรกอยู่ระหว่างการสร้างเรือที่ยังสร้างไม่เสร็จ และเรายังจ่ายเขาไม่ครบ ส่วนลำที่สองและสาม มูลค่า สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท รัฐบาลตั้งงบประมาณไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่ที่ผ่านมาสองปีไม่ได้ซื้อเพราะพรรคเพื่อไทยค้านว่าไม่ควรซื้อในภาวะที่ประชาชนลำบากแบบนี้ ขณะที่ข้อพิรุธที่ตนได้อภิปรายไปคือการซื้อแบบรัฐต่อรัฐโดยกองทัพเรือบังอาจแอบอ้างใช้รูปประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในการแถลงข่าวที่กองทัพเรือโดยอ้างว่าเป็นพิธีลงนามซื้อขายเรือดำน้ำลำที่หนึ่งเพื่อให้ประชาชนเข้าใจว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมาร่วมลงนามทั้งที่ภาพดังกล่าวเป็นภาพการเฉลิมฉลองเจ็ดสิบปีกองทัพเรือจีนไม่เกี่ยวข้องกับการลงนามซื้อเรือดำน้ำแต่อย่างใดแล้วอ้างว่าเป็นการจัดซื้อแบบรัฐต่อรัฐแต่กลับมีการเชื่อมโยงกับบริษัท ซี เอส โอ ซี ซึ่งไม่ใช่รัฐบาลจีนโดยบริษัทเอกชนซึ่งเป็นบริษัทตัวแทนในประเทศไทยพบข้อมูลว่าได้บริจาคเงินจำนวน สอง ล้านบาทให้มูลนิธิป่ารอยต่อ ห้า จังหวัดภาคตะวันออกซึ่งมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกในฐานะประธานมูลนิธิป่ารอยต่อเป็นผู้รับมอบ นายยุทธพงศ์กล่าวอีกว่านอกจากนี้ยังมีผู้ถือหุ้นในบริษัทเอกชนดังกล่าวบริจาคเงิน ห้า ล้านบาทซื้อโต๊ะจีนพลังประชารัฐนี่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแนบแน่นกับพลเอกประวิตรโดยผู้ถือหุ้นคนดังกล่าวยังมีข้อมูลกวาดงานด้าน ไอ ซี ที ของส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ ไปจำนวนมากในสมัยที่พลเอกประวิตรเรืองอำนาจ ดังนั้นหลังจากนี้พรรคเพื่อไทยจะนำเรื่องการแอบอ้างภาพประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแล้วบอกเป็นการซื้อขายแบบรัฐต่อรัฐไปยื่นให้เอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยในสัปดาห์หน้าเพื่อให้ส่งเรื่องไปยังรัฐบาลจีนให้ตรวจสอบเรื่องนี้ว่าบริษัทดังกล่าวคือ ซี เอส โอ ซี บังอาจแอบอ้างประธานาธิบดีซึ่งอาจจะทำให้เกิดการกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศขณะเดียวกันจะนำข้อมูลนี้ไปยื่นให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของประเทศไทยให้ดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย นายยุทธพงศ์ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายศรัณย์วุฒิ สรัญเกต สสอุตรดิตถ์อดีตพรรคเพื่อไทยออกมาย้ำถึงเหตุที่ต้องออกจากพรรคเพื่อไทยระบุมีการถูกกดขี่จากกลุ่มผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยซึ่งระบุด้วยว่ามีเพื่อนสสในพรรคอีกหลายคนที่รู้สึกเช่นกันแต่ไม่กล้าพูดว่ากรณีที่นายศรัณย์วุฒิไปแถลงข่าวว่ามีปีศาจห้องแอร์อยู่ในพรรคเพื่อไทยตนขอเรียนว่าไม่มีหรอกเราเป็นพรรคการเมืองที่อยู่มานานเป็นพรรคใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศมีสสมากที่สุดเราเป็นพรรคที่เป็นประชาธิปไตยอย่างนายศรัณย์วุฒิที่อยู่พรรคเพื่อไทยท่านก็ได้รับสิทธิ์เป็นกรรมาธิการหรือกมธ.งบประมาณถึงสามปีติดต่อกันซึ่งไม่ใช่ปกติหรอกที่สสคนหนึ่งจะได้เป็นกมธ.งบประมาณถึงสามปีติดต่อกัน แต่นายศรัณย์วุฒิได้รับสิทธิพิเศษนั้นจากพรรคเพื่อไทยและที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยไม่มีการกดขี่อะไรที่ตัวเองได้สิทธิพิเศษไม่เห็นพูดถึงเลยมาพูดแต่ในทางที่ทำให้พรรคเสียหายตนอยากเรียกร้องให้นายศรัณย์วุฒิว่าให้ท่านรีบไปหาพรรคการเมืองใหม่สังกัดทันทีภายในสามสิบวันก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งมาห่วงเรื่องภายในพรรคเพื่อไทยเลยทั้งนี้พรรคเพื่อไทยเราอยู่กันอย่างมีความสุขไม่เห็นมีใครมากดขี่ข่มเหงทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็มาแถลงข่าวทุกอาทิตย์ไม่เห็นมีใครกดขี่ข่มเหงถ้าจากกันเราก็อยากให้จากกันด้วยดีนายศรัณย์วุฒิรีบไปหาพรรคใหม่ก่อนดีกว่าห่วงตัวเองก่อนนายยุทธพงศ์กล่าว ด้านนางสาวอรุณีกาศยานนท์โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าจากการพิจารณา ของคณะกรรมการวินัยและจริยธรรมของพรรคเราได้มีการเชิญนายศรัณย์วุฒิมาชี้แจงเหตุผลถึงสองครั้งดังนั้นกระบวนการเราได้ให้ความเป็นธรรมและไม่ได้กล่าวหาอย่างเลื่อนลอยซึ่งการกระทำของนายศรัณย์วุฒิผิดข้อบังคับพรรคปีหกหนึ่งขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ